Welcome to สุรินทร์
กราบสวัสดีสบายดีพ่อพี่น้อง
ครับตอนนี้ <coughs> ผม มาถึงเขตอำเภอ ปราสาทนะครับ เข้าสู่จังหวัดสุรินทร์ กำลังเดินทาง กลับบ้านที่ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ อำเภอศรีขอรภูมิก็เป็นอำเภอ ระดับ อันดับสามของจังหวัดสุรินทร์นะครับ รองจากอำเภอเมือง น่าจะเป็นอำเภออันดับสองมากกว่านะฮะ เพราะว่าอำเภอปราสาทก็ ดูจะไม่ใหญ่เท่ากับ อำเภอศรีขอรภูมินะครับอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอศรีขอรภูมิอำเภอ นะครับ วันนี้ ก็จะ กลับไปเยี่ยมบ้าน ที่บ้านผมก็ ทำนานะครับ บรรยากาศไม่รู้ว่าจะหนาวแค่ไหน เดินเอานะครับ มีรถขนฟาง ตอนนี้ขายฟางน่าจะได้มากกว่าข้าวนะครับ ราคาข้าวเปลือกเห็นว่าราคาตกมาก เดินทางด้วย รถ Honda รุ่นแจ๊สนะครับปี สองพัน ห้า รุ่นไนท์ฮอค นะครับ นะครับมีกล้องติดรถมาด้วยนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้น ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์เส้นในถนนโชคชัยเดชอุดม มีจุดเริ่มต้นจาก จังหวัดนครราชสีมาตรงแยก สามแยกปักสามแยกปัก ถึงมา สามแยกปักก็มาถึง แยกอวยชัยแยกอวยชัยแล้วก็ ถ้าตรงไปก็จะเป็นอำเภอปักธงชัยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ ก็จะพาขับชมไปนะครับ <coughs> ถนนก็ค่อนข้างจะดีครับเป็นถนน สี่เลนนะครับ ไปถึง อำเภอ เดชอุดม ก็ถึงเรียกว่าถนนโชคชัยเดชอุดม เออ จริงๆถนนมันเริ่มจากสามแยกปัก แต่ทำไมไม่เรียกว่าถนน นครราชสีมาเดชอุดม หรือว่ามันมาตัดทีหลัง อันนี้ผมก็ ไม่ค่อยรู้ประวัติศาสตร์เท่าไหร่ ถนนเส้นนี้เมื่อก่อนผมเดินทางบ่อยนะครับเดินทางไปบ่อย ไปทำธุระทำงานที่ จังหวัดอุบลราชธานี ครับ แล้วก็เวลาจะกลับบ้าน ถ้ามาจาก บ้านที่ วังน้ำเขียว ก็จะใช้ถนนเส้นนี้ แต่บางทีก็จะขับรถเลาะเล่นไป เส้นอีกเส้นหนึ่งครับ เขาเรียกว่าเส้น อ่า ตรงนี้ครับ เห็นเต่าสุรินทร์นะครับ ในเต่าสุรินทร์นะครับ เป็นร้านขายของฝากนะครับ ผมเคยแวะเข้าไปครั้งหนึ่ง แต่เหมือนเขาจะปิดก็เลยไม่ได้เข้าไป ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่อำเภอปราสาท อำเภอปราสาทถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไป อำเภอเมือง ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปอำเภอ บัวเชษ เป็นอำเภอบัวเชษครับ ไปตลาดช่องจอมนะครับ ตอนนี้ ระยะทางอีก สามสิบแปด กิโลเมตรก็จะถึงจังหวัดสุรินทร์ ส่วนอำเภอศรีขอรภูมิก็จะ ต้องไปอีก ประมาณ สามสิบเจ็ด หรือ สามสิบเก้า กิโลเมตรนี่ครับ น่าจะสัก สามสิบเจ็ด แล้วก็จาก จากอำเภอศรีขอรภูมิไปบ้านผมก็อีก สาม กิโลเมตร วันนี้มีรถยนต์ส่วนตัวก็ <coughs> ไม่ค่อยจะลำบากเท่าไหร่นะครับ ไป ไปไวมาไว ไปเช้าเย็นกลับ ไปเย็นกลับเช้าก็มีนะครับ ตอนนี้ที่บ้าน <coughs> ก็ยังมี <coughs> ขอโทษครับ ตอนนี้ที่บ้านเกิดของผมก็ยังมีพี่สาว พี่ชายน้องสาวนะครับ หลานๆก็ยังอยู่กันที่นั่น ก็ยังทำงาน ก็เป็นข้าราชการครับ ก็เลยต้อง อยู่ที่บ้าน แต่ถ้าเป็น เด็กๆลูกหลานส่วนมาก เขาก็จะไป ทำงานในโรงงานที่ ชลบุรีระยอง จะเป็นแหลมฉบังอมตะ นี่ครับ ช่วงนี้จะต้องระวังรถขนอ้อยหน่อยนะครับ เนี่ยครับ สุรินทร์แล้ว สามสิบสี่ กิโลเมตร <coughs> ถนนเส้นนี้ ก็จะเป็น คิดว่าน่าจะสร้าง <coughs> มาด้วยเหตุผลหลักก็คือเพื่อใช้ในสงครามเวียดนามนะครับ แต่มันจะมีถนนอีกเส้นหนึ่ง อยู่ข้างในนู่นน่ะ อยู่ข้างในเส้น อันนั้นเส้นอะไร ก็เรียกเส้นสาย สายตรีสายโทอะไรเนี่ยครับ มันจะเขาเรียกสายโท นี่น่าจะเป็นสายเอก ตรงนั้นจะเป็นสายโท เป็นถนนขนาดสองเลนสวนกันนะครับ เนี่ยเนี่ยขึ้นไปตรงนี้ครับเนี่ย นะครับ ถนนก็ดีครับ มี <coughs> มาอีสานไม่ได้แห้งแล้งอย่างที่คิด มีปั๊มน้ำมันตลอดนะ มีห้างโลตัส บิ๊กซี เซ็นทรัล โรบินสัน ที่สุรินทร์ก็มี โลตัส แมคโคร โรบินสัน นะครับ เป็นแหล่ง ช้อปปิ้ง เป็นแหล่งมาเที่ยวชมชาว กัมพูชาก็มา มาเที่ยวกันเยอะ นะครับ <coughs> ชาวกัมพูชาเขาก็ <coughs> จะนิยม มาใช้บริการทางด้านสุขภาพ ที่ในตัว จังหวัดสุรินทร์ครับ ก็จะเป็นทั้งโรงพยาบาล เอกชนโรงพยาบาลของรัฐบาล แล้วก็ส่วนเนี่ยบางทีก็เนี่ยมาถึงโรงพยาบาล อำเภอปราสาทเนี่ยครับ วันก่อนผมก็จะว่าจะข้ามไปฝั่ง ฝั่งไปเที่ยวชมบ่อนคาสิโนสักหน่อย ก็ติดไปไม่ได้ ไม่มีพาสปอร์ตนะครับ ก็ มาเที่ยวอีสานบ้างครับ อีสานถึงจะไม่มีทะเล แต่ก็มีต้นไม้มีความเขียวขจีอีสานไม่ได้ มีแต่สีน้ำตาลเหมือนที่ว่ากันเป็นทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ มาสะดวกครับ มีรถไฟ สาย อุดรหนองคาย รถไฟสายอุบลราชธานี มีสนามบิน คนอีสานเป็นมิตรนะเป็นได้เป็นเพื่อนกันแล้วนี่เป็นตลอดไปครับ อีสานก็อาจจะต้องดื่มนะครับ เพราะว่าวัฒนธรรมอีสานเจอกันก็ต้องมีดื่มมีกิน อีสานเจริญขึ้นเยอะ เดี๋ยวไปถึงอำเภอปราสาทผมคงจะขอ หยุดการถ่ายทำหน่อยนะครับ ว่า ใช้วิธีถือ กล้องมันก็เลยจะปวดแขนหน่อย ครับ เดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วผมจะ ถ่ายวิดีโออีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เห็นว่า บรรยากาศ ในหมู่บ้านผม มันเป็นยังไงนะ ให้ไปดู ชีวิตความเป็นอยู่ของ ชาวอีสานก็คล้ายชาวอีสาน ก็เหมือนเหมือน ภาคเหนือมั้งครับ ภาษาคล้ายๆกัน เหมือนคน อีสานกับ ลาว คนอีสานกับคนลาว <coughs> ก็บรรพบุรุษเดียวกัน แต่ถูกแยกไปอันนี้เห็นว่ามาแยกกันตอน ฝรั่งเศสมาปกครองนะแล้วก็เลย แบ่งลาวไปอยู่ แบ่งประเทศลาวออก ไปเป็น ส่วนหนึ่งเขาเรียกฝั่งขวาแม่น้ำโขง แล้วก็ฝั่งซ้ายก็เป็นสยามนะก่อนจะเห็นตามประวัติศาสตร์ก็กว่าจะเปลี่ยนมาเป็นประเทศไทย นะครับตอนนี้ก็เห็นนี่ครับเราเห็นป้าย หาเสียง ของพรรค เพื่อไทยนะครับ ก็ดีครับ เป็นการเตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆจัดหา ผู้สมัครให้มันชัดเจน ตั้งใจทำงานการเมืองกันจริงๆก็เป็นผลดีต่อกับประชาชนเห็นไหมครับนี่ครับ อำเภอปราสาทนะครับตอนนี้เราอยู่อำเภอปราสาท <coughs> จากนี้ไปอุบลสองร้อยสามสิบเอ็ดกิโลเมตร เนี่ย แยกข้างหน้าเนี่ยแยกอำเภอปราสาทถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปช่องจอมนะครับมันจะมีป้ายเขียนอยู่นะครับ เลี้ยวซ้ายไปสุรินทร์ตรงไปไปจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ป้ายเขียนว่าช่องจอมจากนี้ไปก็น่าจะประมาณ ห้าสิบหกสิบกิโลนะ ตลาดชายแดนช่องจอมนะครับ เอาอำเภอกาบเชิงครับกาบจึง กาบจึง กาบเชิงเป็นภาษา เขมรนะครับ กาบกาบแปลว่าฟันนะครับ จึงแปลว่าเท้า แปลว่า ฟันขา ก็ ฟันขาหรือฟันเท้านี่มั้งครับนะครับ ก็เชิญมาเที่ยว อีสานกันนะครับ อ่า นี่ครับ ถนนจากอำเภอปราสาทไปสุรินทร์สี่เลนครับ ถนนดีมากอีสานไม่มี ผมน่าจะไม่มีถนนลูกรังแล้วนะครับสำหรับอีสาน ครับสำหรับคลิปนี้ ผมแอดมิน ช่อง I kon E-Saan ดังเดิม คนอีสานเป็นคนจังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิ ก็ ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ กดชอบกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้หนึ่งร้อยสิบคนนะทำช่องมาจริงๆจังๆได้ น่าจะเดือนกว่ามั้งเนี่ยนะครับ เดือนกว่าหรือสองเดือนแล้วนะครับ ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ